ตพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์พร้อมด้วยบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Open House for Health ลูกหมอพรห่วงใยใส่ใจสุขภาพ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนในจังหวัดชุมพรรวมทั้งบุคลากรในหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน สามารถเข้าถึงบริการตรวจคัดกรองสุขภาพ เพื่อประเมินความเสี่ยงต่อภาวะเจ็บป่วยการทำการตรวจคัดกรองสุขภาพทั้งกิจกรรมนั้นได้แก่ การตรวจคัดกรองโรคมะเร็งปากมดลูก มะเร็งลำไส้ใหญ่ ไวรัสตับอักเสบเกิดความพิการและการเสียชีวิตก่อนวัยอันสมควรของประชาชนในวัยทำงานได้ และหากประชาชนในวัยทำงานมีภาวะการเจ็บป่วยเกิดขึ้น ก็จะส่งผลภาวะค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่ยาวนานเกิดขึ้น โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ตระหนักถึงความสำคัญของการตรวจคัดกรองสามารถเข้าถึงระบบบริการสุขภาพได้อย่างทั่วถึงและรวดเร็ว ในการนี้ดิฉันขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด และขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในพิธีเปิดวันนี้ ในกิจกรรม Open House for Health ลูกหมอพรห่วงใยใส่ใจสุขภาพในวันนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับ ท่าน รองนายแพทย์สาธารณสุขนะครับ จังหวัดชุมพรนะครับ ท่านบุคลากรทางการแพทย์ครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลนะครับ แล้วก็บุคลากรของโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ สื่อมวลชนนะครับผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านนะครับกับผมนายวรธรรมนีครับรู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม Open House for Health นะครับ หรือลูกหมอพรห่วงใยใส่ใจสุขภาพนะครับ ที่ทางโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์ได้จัดกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็ จริงๆแล้วท่านผู้ว่านี่ให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพนะครับ ในเรื่องของโรงพยาบาลนี่ท่านอยากจะมาเอง แต่ว่าท่านติดภารกิจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องไปชี้แจงงบประมาณพัฒนาจังหวัดที่กรุงเทพนะครับ ก็เลยมาไม่ได้จริงๆถ้าท่านอยู่ท่านจะมา เพราะว่าโรงพยาบาลนี่ท่านให้ความสำคัญเรื่อง
โอเคครับ ขออีกรูปนะครับสามสอง โอเคครับ
ประธานราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทย หลายคนคงไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับแต่พูดเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือว่าปัจจุบันนี้เรามีสูตินารีแพทย์นะคือหมอรักษาผู้หญิงเนี่ย ถ้าจะมีเรียกว่าซึ่งประชาชนส่วนมากก็ไม่ค่อยรู้เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปบอกว่าราชวิทยาลัยจะมาปากมดลูกให้ชาวชุมพรฟัง เอ่อต้องพูดความจริงเลยนะว่าทั้งชีวิตเนี่ยจนที่หกสิบกว่าแล้วนะอายุไม่เคยมาชุมพรเลย นี่เป็นครั้งแรกในชาวบ้านได้ผมมุ่งหวังนะครับ มุ่งหวังว่าจบการฟังวันนี้แล้วเนี่ย ท่านจะสามารถเอาไปอธิบาย
ผู้ป่วยจะได้รับยาและมะเร็งลำไส้ ได้ให้สาธารณสุขป้องกันและเข้ารับการรักษา
ความรู้กับชาวบ้านเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับมะเร็ง ซึ่งมันมีแรงมีรายละเอียดเยอะแยะหมด ดังนั้นอยากจะขอความรู้จากท่านหน่อย
ครับคือผมมาในฐานะของเป็นประธานราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยนะครับซึ่งดูแลสูตินรีแพทย์ทั้งประเทศไทยแล้วก็รวมทั้งยังดูแลเกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาผู้ป่วย ที่เกี่ยวกับเรื่องทางสูตินรีเวชโรคสำคัญโรคหนึ่งเลยก็คือโรคมะเร็งปากมดลูกโรคมะเร็งปากมดลูกเนี่ยตั้งแต่อดีตที่ผ่านมานะ สี่ถึงห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยมีผู้ป่วยที่ตายจากมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมากที่สุดในประเทศไทย ปัจจุบันนี้เรามีวิธีการดูแลรักษาการตรวจคัดกรองหลากหลายวิธีนะครับซึ่งสามารถทำให้ ลดการตายของผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกลงไปได้เป็นจำนวนมากปัจจุบันนี้ขณะนี้มะเร็งปากมดลูกที่เดิมเป็นอันดับหนึ่งมาตลอดนะครับของการตายของสตรีเนี่ยลดเหลือเป็นอันดับที่สี่แล้วซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราก็รู้สึกดีใจนะครับที่ สตรีไทยจะไม่ต้องเสียชีวิตแบบเรียกว่าไม่ควรจะเสียเนี่ยทีนี้วิธีการในการดูแลรักษาก็พัฒนากันไปเรื่อยๆวันนี้ที่ผมมาที่ที่จังหวัดชุมพรวันนี้นะครับก็ด้วยความคิดว่า ผมจริงๆนะผมไปมาหลายจังหวัดแล้วแต่ที่อยากจะมาชุมพรก็อยากจะมาเผยแพร่ความรู้อันหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่ก็คือว่าเวลาที่อดีตเวลาเราจะไปตรวจมะเร็งปากมดลูกเนี่ยส่วนมากเราจะต้องให้แพทย์ตรวจหลายคนก็อายกลัวเจ็บไม่มีเวลาแต่ปัจจุบันเรามีวิธีใหม่คุณสามารถเก็บ เก็บเซลล์หรือเก็บเขาเรียกว่าสารคัดหลั่งจากช่องคลอดเนี่ยด้วยตัวเองได้นะที่บ้านไม่ต้องไม่ต้องเสี่ยงกับเรื่องอับอายเรื่องกลัวเจ็บอะไรแล้วก็วิธีการก็ง่ายมากเลยซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมีการสอนแสดงแล้วก็ส่งไปตามที่หน่วยตรวจตามตามที่ต่างๆของแต่ละจังหวัดซึ่งเราก็มีอยู่แล้วแล้วหลังจากนั้นเขาจะแปลผลให้แล้วก็จะส่งไปว่าท่านปกติดีท่านควรจะต้องไปตรวจต่อหรือว่าต้องรับรักษาอย่างไรซึ่งก็คิดว่าวันนี้ก็น่าจะนำความรู้เรื่องนี้มาให้แล้วคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับชาวชุมพรนะครับ
สอบถามท่านขออนุญาตถามท่านผอหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ปัจจุบันจังหวัดชุมพรสถานการณ์ของมะเร็งเนี่ยเป็นมีมะเร็งที่เป็นปัญหาของชุมพรเยอะที่สุดคือตอนนี้มีเรื่องอะไรครับ
ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะที่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะนอกเหนือจากนั้นก็เป็นมะเร็งปากมดลูกนะคะมะเร็งเต้านมแล้วก็มะเร็งปอดค่ะ
ครับ วันนี้ที่เข้ามาร่วมอบรมกันแล้วก็มาร่วมรับฟังกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนในกลุ่มไหนครับ
ก็เป็นกลุ่มประชาชนทั่วไปนะคะค่ะที่มีสิทธิสามารถเข้าถึงการตรวจได้ซึ่งเป็นวัยทำงานเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็เราเน้นกลุ่มผู้หญิงซึ่งต้องการให้เข้าถึงการตรวจปากมดลูกมากที่สุดค่ะ
ครับ
อาจารย์ถามอาจารย์อาจารย์หัวหน้าศูนย์หน่อย
โอเค
ใช่ใช่ท่านเป็นหัวหน้าศูนย์วันนี้เราจะให้ความรู้กับประชาชน
อันนี้
แนวนโยบายอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นแนวนโยบายที่สามารถที่จะทำให้ผู้ประชาชนทั่วๆไปอะค่ะสามารถคัดกรองมะเร็งปากมดลูกแล้วก็เข้าถึงบริการได้มากขึ้นค่ะรวมถึงให้ความรู้ด้านเกี่ยวกับด้านวัคซีนมะเร็งปากมดลูกด้วยค่ะ
โอเค